I N N WHY?
เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวนะครับ แนวทางแก้ปัญหาสังคมที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุกันกับใครฮะ
ค่ะ กับคุณสมโพชน์ เกียรติไกรวัล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บมจ.โตเกียวมารีนประกันชีวิตประเทศไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมถามกันเบื้องต้นเลยแล้วกันนะฮะ ในมุมมองของคุณสมโพธิเนี่ยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นคนที่ประกาศเรื่องของสังคมผู้สูงอายุมาอย่างยาวนาน
ค่ะ
มีประกันแบบบำนาญที่น่าสนใจ
ถูกต้อง
นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของประกันแบบบำนาญนี่ผมว่า
ครับ
<chuckles>
ติดติดใจอยู่นะฮะแต่
ติดอยู่นะคะ
ครับ
สิ่งที่ผมจะถามนั่นก็คือว่ามองแนวทางของสังคมผู้สูงอายุณขณะนี้เนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างฮะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งสำหรับอนาคตในอีกห้าหรือสิบปีข้างหน้าเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันมีสองสองประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันทั้งเรื่องอัตราการเกิดที่ลดลง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทั้งจำนวนผู้สูงอายุที่มากขึ้นนะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้เนี่ยคงต้องให้ประชาชนดูแลตัวเองให้ดีนะครับอย่าหวังว่าเอ้ยภาครัฐจะทำนั่นทำนี้คือรัฐจะทำอะไรเนี่ยมันทำแต่ช้าประกันสังคมที่คุณเฉลิมชัยพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนกันผมก็อยู่ในระบบประกันสังคมเหมือนกันจ่ายกันมาตั้งยาวนานแล้วล่ะเป็นยี่สิบปีแล้วนะครับพอข่าวล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็บอกว่ามันจะจ่ายไม่พอนะมันจะจ่ายไม่ครบละสงสัยต้องเก็บตังค์เพิ่มละ
อ๋อ อ่า ครับ เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
นะครับ
ครับนี่แหละสิ
มันมันเป็นปัญหาที่ เริ่มเห็นสัญญาณแล้วล่ะว่าในอนาคตถ้าณวันนี้ประชาชนคนไทยเรานะครับยังไม่เตรียมตัวเองให้ดีนะครับผมพูดเสมอว่าคนไทยเนี่ยโชคดีที่เกิดในประเทศไทย
ค่ะ
อืม
เออไม่มีประเทศไหนที่น่าอยู่เท่าประเทศไทยผมผมผมยืนยันนะฮะและสิ่งที่สำคัญต่อมาคือว่าคุณต้องเตรียมตัวเองละเราต้องเริ่มรู้สึกว่าเราต้องเตรียมตัวเองเพื่อเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะเมื่อวานนี้
อืม
INN ก็ไปนะครับผมไปเสวนาเรื่องของวิกฤตสังคมผู้สูงอายุนะที่สภาวิจัยแห่งชาตินะครับ
ครับ
ผมผมเองก็ได้ได้ได้บอกไปนะฮะก็ผู้เข้ารับฟังก็รู้สึกโอ้รู้สึกมันเหมือนเหมือนเป็นอะไรที่แปลกนะฮะ
อืมฮึ
แปลกแล้วก็รู้สึกเป็นอะไรที่ได้ยินในเรื่องคือขณะที่คนสูงอายุทางภาคภาคราชการตำรวจก็บอกว่าคนสูงอายุมีตังก็โดนเอ่อคนมาโกงอีกอ่ะ
โอ้โห
เลยหมดตัวต้องมาเดินเก็บขวดนะครับ
ค่ะ
อืม
คืออย่างคนสูงอายุเนี่ยบางครั้งเกษียณออกมามีเงินก้อนหนึ่ง
ครับ
ผมอยากให้เก็บเงินก้อนนั้นไว้ดีๆนะฮะ
อืม
อย่าเห็นแก่ลูกหลานมากจนเกินไป
ค่ะ
ไม่ใช่เกษียณมาแล้วมีเงินก้อนหนึ่ง
อ๋อ
ปรากฏว่าลูกหลานก็มาขอไปลงทุนไปทำทุนขอโทษครับเงินก้อนนั้นเนี่ยอาจจะใช้หมดภายในสามหรือสี่ปีแล้วเอาห้าปีก็ได้
ครับ
แต่อีกสิบห้าปีหลังจากนั้นเนี่ยจะอยู่ยังไงนะครับ
อืม
คือมันต้องใจแข็งๆนะครับอันนี้ต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับ
อืม
เราเองเราถือว่าเราไม่ต้องการให้ ภาพเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเคยมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นและผมก็เห็นมาแล้วนะเป็นถึงผู้จัดการธนาคารก็มีธกสนะครับ
อืม
เงินไม่กี่ปีหมดเลยลูกมาขอไปทำทุนให้ไปห้าแสนคนนั้นก็เอาคนนี้ได้คนนั้นก็ต้องได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
มาให้ไปให้มาจริงๆเขาให้เงินก้อนนั้นมาเพื่อเอาไว้ใช้หลังเกษียณอายุไม่ใช่เอาเงินไปลงทุนนะครับ
อืม ครับอืม
หรือเอาไปลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด ได้เงินมาก้อนนึงเอ้ยงั้นเปิดร้านชำแล้วกันอ้าว
อืม
เจ๊งอีกนะ
อ่า
อ๋อ
สู้เซเว่นไม่ได้นะครับ <coughs> มิจฉาชีพรู้ว่ามีเงินอ้าวก็มาหลอกลวงต้มตุ๋นอีกนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นผมผมบอกว่ามันมีหลายปัจจัยฉะนั้นอยากให้คนสูงอายุนะครับเก็บเงินวันนี้เรายังไม่เป็นผู้สูงอายุ
อืม
เราคงต้องเตรียมตัวเองให้ดีนะครับแล้วเมื่อถึงวันที่เราเป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ย <coughs> เราจำเป็นจะต้องมีเงินก้อนหนึ่งไว้ใช้นะครับไม่ใช่ว่าคิดหวังอย่างเดียวคือไม่เป็นไรแก่ตัวมาก็หวังขอจากลูกนะครับ
อืมฮึครับ
คณบดีเศรษฐศาสตร์ก็บอกนะครับว่าไปมีการสำรวจแล้วล่ะบอกโอเคผู้สูงอายุอยู่อยู่ได้ด้วยอะไร
อืม
บางคนก็ยังทำงานอยู่บางคนก็ขอลูกนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ถามว่าแล้วจะขอลูกได้สักเท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับลูกเองบางครั้งก็มีภาระอีกผมก็บอกไปแล้วในรายการบอกว่าวันนี้อัตราการเกิดของคนไทยต่ำกว่าญี่ปุ่นนะครับคุณเฉลิมชัยนี่วิกฤตเลยนะ
โอ้โห
ค่ะ
นะครับ
ครับ
วันนี้อัตราการเกิดของคนไทยในประเทศไทยจากการสำรวจของ ยู เอ็น เนี่ยอัตราการเกิดต่ำกว่าญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
โอ้ตาย
ฉะนั้นหนึ่งเด็กเด็กหนึ่งคนที่เกิดในช่วงเวลานี้ ในอนาคตต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูพ่อแม่ตัวพ่อแม่แฟน นะฮะ
อืม
อืม
อาจจะต้องเป็นคุณปู่คุณย่าอีก
ค่ะ
อืม
ผมถามว่าวันนั้นเนี่ย เด็กคนเนี้ยจะมีความสามารถเลี้ยงดูคนทั้งครอบครัวได้หรือเปล่า นะครับ
นั่นน่ะสิ
นี่นี่เป็นเรื่องของปัญหาสังคมที่ผมผมเองพยายามฉายภาพมาโดยตลอดแล้วก็อยากให้
นั่นน่ะสิ
<coughs> ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับได้ตระหนักนะฮะว่าแม้ว่าวันนี้เรามีเงินเนี่ยก็คงจะต้องเก็บเงินบริหารเงินนะ
อืม
ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับไม่ใช่มีเงินก็อาจจะไป ทำอะไรบางอย่างที่มีความเสี่ยงนะครับ
อืม
ก็ได้ครับแต่ก็รู้สึกรู้จักที่จะจัดสรรปันส่วน
คุณสมโพธิครับแนวทางในการแก้ปัญหาเมื่อกี้ก็ฟังคุณสมโพธิคุณสมโพธิบอกว่าเราถ้าเกิดว่าวัยทำงานอยู่เงี้ยเราต้องเก็บเงินเก็บทองแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเจาะลึกเข้าไปเราควรที่จะต้องมีสินทรัพย์อะไรแบบไหนอย่างไรหรือเปล่าครับคือเก็บเงินเก็บทองบางคนก็เก็บไปฝังตุ่มแล้วยังไงควรควรจะต้องมีการบริหารจัดการแบบไหนอย่างไรฮะ
ครับ ครับ ผม ผม ผมผมคิดว่าอย่างที่ผมพูดไปในรายการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์วางแผนทางการเงินนะครับอย่างของที่บริษัทเนี่ยก็เรื่องของ pension นะด้วยวิธีการวางแผนทางการเงินที่ ถือว่า มีความปลอดภัยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือการ วางแผนซื้อผลิตภัณฑ์ที่สามารถบอกว่าถ้าเมื่อวันที่ฉันเกษียณอายุแล้วเนี่ยฉันจะมีเงินใช้ทุกปีทุกเดือนจากอายุหกสิบจนถึงแปดสิบ เก้าสิบปีในอนาคต โอเคนะถ้าแปดเก้าสิบปีแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยผมว่าทุกคนคงไม่ห่วง
อืม
อะไรมากแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามัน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 เป็นช่วงเวลาที่เราแทบจะไม่ค่อยใช้เงินแล้วล่ะตอนนั้น
อืมแปด
ค่ะ
นะครับ
เก้าสิบปีส่วนใหญ่เราก็นอนอยู่กับบ้าน
แต่ถามว่า มันมีเงินก้อนหนึ่งเอาไว้เราใช้อย่างนั้นเนี่ย
อืม
เราจะวางแผนยังไงนะครับ
ครับ
ค่ะ
และแน่นอนคนที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการวางแผนการเกษียณอายุต้องไม่เสี่ยง ผมมีคำถามที่บอกทีมงานล่าสุดผมก็มาเปรียบเทียบกับเพื่อนผมเป็นข้าราชการผม
ครับ
คนรับราชการเนี่ยเขาก็บอกว่า เฮ้ยเกษียณมามีเงินบำนาญใช้
อืม
แต่ก่อนถึงเกษียณสามสิบปีเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรเงินเดือนน้อย
ค่ะ
อ่า
ถูกไหมครับถูกป่ะครับ
ครับ
บางคนบอกว่าไปรับราชการโอ้ยเงินเดือนมันน้อย ขึ้นเงินเดือนก็ช้า
อืม
รับทำงานเอกชนจุดแข็งคือ เงินเดือน
เงินเยอะ
เงินเดือนเยอะ
สูงกว่า
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับแล้วก็มีมีการเติบโตที่เร็วกว่าถ้าคุณขยันมีความสามารถคุณก็อาจจะได้เงินเดือน
เร็ว
ห้าหกหมื่นเจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนเป็นอะไรไปเลยนะครับ
ค่ะ
ทำงานบริษัท แม้ว่าจะมีบำนาญคุณก็สามารถสร้างบำนาญให้ตัวคุณเองได้ด้วยการกันเงินออกสักสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
เพื่อเริ่มสร้างบำนาญเสียตั้งแต่ตอนที่คุณยังคงทำงานอยู่เอานะเริ่มต้นสตาร์ทสักสามสิบก็แล้วกันอ่ะ พอคุณสามสิบปีคุณเก็บเงินเลยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมเชื่อนะครับแล้วคุณก็ซื้อผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องนี่แหละ นะครับพอถึงวันนั้นคุณหกสิบคุณเลิกงานคุณก็มีบำนาญใช้เหมือนกัน
ครับ
อืม
ก็คือเอาจุดอ่อนของภาคเอกชนที่ว่าไม่มีเงินบำนาญมันอาจจะมี provident fund ครับแต่มันก็อาจจะไม่เยอะมากพอนะครับ
อืม
ค่ะ
อาจจะมีสองสามล้านสามสี่ล้านก็
ครับ
ซื้อ pension เพิ่มนะครับ
อืม
แล้วมันก็จะไปอุดจุดอ่อนของภาคเอกชนว่าไม่มีเงินบำนาญ
ครับ
แต่คนรับราชการบอกว่ามีบำนาญแต่ตอน รับราชการใหม่ๆก็โอ้โห น้ำลายเหนียวแล้วครับนะ
อ่าครับครับ
เงินเดือนอาจจะไม่เยอะนะครับฉะนั้นมันมันเป็นอะไรต้องต้องสร้างเขาเรียกสร้างกุศโลบายให้ตัวเองแล้วกัน
ครับผม
พูดอย่างนี้ดีกว่า มีลูกค้าอยู่รายหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขียนเช็คจ่ายเบี้ยประกันให้มาเราสามสิบเอ็ดล้านนะครับ
อืม
อืม
<laughs>
สิบห้าล้านนะครับ
คือเขามองเรื่องของความเสี่ยงในความไม่แน่นอนการันตีเยอะ
เมื่อวานนี้รายหนึ่งชำระเบี้ยประกันให้เราปีละยี่สิบล้านครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาเรื่องของตัวเนี้ยประกันแบบบำนาญเพราะว่ามันการันตีผลตอบแทนแล้วก็ในระยะยาวด้วย
นะครับ ใช่ครับผมถามคุณเฉลิมชัยก่อนว่าถ้าวันนี้มีพันธบัตรฉบับหนึ่งเนี่ยรุ่นหนึ่งของรัฐบาลที่ออกมาแล้วบอกให้ผลตอบแทนคุณเฉลิมชัย
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
พันธบัตรนี้จะมีผลในอีกตอนคุณอายุหกสิบปี คุณเฉลิมชัยจะซื้อไหม
ซื้อเลยสิครับ
อืม
ครับนั่นแหละครับ
ซื้อเลย
บำนาญผมเป็นอย่างเงี้ย
<chuckles>
ซื้อเลยสิครับ <laughs> วันนี้ดอกเบี้ยมันอยู่ประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองครับ
บำนาญผมเป็นอย่างนี้แหละครับ ครับผมผมเลยเรียนอย่างนี้ครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยวันนี้ลูกค้าที่จ่ายเบี้ยผมเอาง่ายๆนะลูกค้าที่จะชำระเบี้ยผมมาเนี่ยสามสิบล้านแล้วกัน
โอ้โฮ
ทำการบ้านเยอะขนาดไหน
ครับ
ค่ะ
อืมอืมเออ
คุณเฉลิมชัย <coughs> เราไม่ได้หา
น่าสนใจ
หากินหรือขายให้กับชาวบ้านนะครับ ประเภทพูดอะไรก็ไม่รู้ถึงเวลาเราบอกมีปัญหาเนี่ยกับเบี้ยประกันแค่ไม่กี่พันเนี่ยเราไม่เอานะครับ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเรารับประกันลูกค้าเนี่ยทุกระดับแล้วครับแต่ลูกค้าเนี่ยยิ่งซื้อด้วยเบี้ยประกันสูงเท่าไหร่ขอให้เชื่อนะครับเขาทำการบ้านมากเท่านั้นผมไปถามลูกค้าเป็นไงครับทำการบ้านครบถ้วนไหมครับเขาบอกโอ้ยหลังจากตัวแทนออกจากบ้านไปเนี่ยโอ้ยผมหาข้อมูลหมดละผมหาข้อมูลหมดละนะ
อืม อืม ครับครับ
นะครับ หมอเองซื้อประกันกับเรานะครับหมอเองซื้อประกันกับเรา
<chuckles> อืม
เขายังไปเช็คกับพยาบาลเลยเช็คกับในฝ่ายการเงินเลยไอ้บริษัทนี้เคลมยากไหมมีปัญหา
อืม
เออ
หรือเปล่า คือคือเราเองเราบอกว่าเฮ้ยเราต้อง declare ตัวเองเราได้ ว่าบริษัทเรามั่นคงไหมผมเชื่อคุณทอมมี่มาสองวันที่แล้วในรายการที่ที่งานคปภนะครับก็บอกเลยบอกว่าทอมมี่ก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่า บริษัทโตเกียวมารีนเรามั่นคงนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่เราขายทุกวันนี้ เราขายเพราะเป็นเรื่อง commitment ที่ว่าเราจะขายจนถึงตรงนี้ตรงนั้น <coughs> แล้วถึงณจุดหนึ่งเราจำเป็นต้องต้องมีการปรับเบี้ยต้องทำอะไรนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะเลิกวันนี้ก็เลิกวันนี้ขาดทุนไม่ขายละเอานะ
อืม ครับ
ขาดทุนกำไรหรือขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไร ขอให้ประชาชนได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีบริษัทได้ทำสิ่งดีๆให้กับลูกค้าของเราก็แล้วกัน
อืม ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ ขอช่องทางนิดนึงฮะเผื่อคนเนี่ยสนใจอันนี้ เผื่อบางทีสนใจโตเกียวมารีนแต่เขาอาจจะ search อินเทอร์เน็ตไม่เป็นหรือไม่รู้เบอร์โทรว่ามาเลยฮะ
อ๋อ ก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ของบริษัทได้เลยนะครับ
ครับผมเอาละครับ
ศูนย์ติดต่อ มาได้เลยครับนะครับเรายินดีให้การบริการครับเรามั่นใจอย่างนั้นนะครับ
ครับ เอาละนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสมโพชน์
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ